สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 15 เดือน 9 แล้วนะคะ มาเก็บโค้ดเตรียมช้อปปิ้งโปรโมชั่นกลางเดือน เตรียมเอาไว้ใช้เที่ยงคืนนี้กันค่ะ สำหรับลิงก์หน้าเก็บโค้ดอันนี้ปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีโค้ดอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ค่ะ อันแรกจะเป็นส่วนลด 15% ขั้นต่ำ 250 บาท ลดสูงสุด 450 บาทนะคะ กดเก็บโค้ดเลยนะคะ โค้ดอันนี้เอาไว้ซื้อพวกคีย์บอร์ด อุปกรณ์ iPad หรือว่าปากกา stylus ก็ดีค่ะ ถัดมาจะเป็นโค้ดนี้นะคะ รับคืน 15% coin ขั้นต่ำ 0 บาท รับคืนสูงสุด 250 coin นะคะ กดเก็บไว้เลยค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับซื้อของที่ราคาไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าขั้นต่ำแค่ 0 บาทค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดส่วนลด 15% ขั้นต่ำ 1,000 บาท ลดสูงสุด 1,000 บาทค่ะ กดเก็บโค้ดไว้เลยนะคะ อันนี้ก็ลดสูงสุดเยอะมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับซื้อของที่ราคาสูง เช่น iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ นี่ค่ะ โค้ดส่วนลดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นโค้ดส่งฟรีค่ะ สำหรับโค้ดส่งฟรีเนี่ยทาง Shopee ได้ใส่เข้าไปในโค้ดของเราให้อัตโนมัติแล้วนะคะ กดมาดูได้ตรงนี้ค่ะ กดย้อนกลับก่อนนะคะ แล้วก็กดมาที่ฉันค่ะ กดเข้ามาแล้วก็กดดูที่โค้ดส่วนลดนะคะ นี่ค่ะ จะมีโค้ดส่งฟรี ใช้ได้ตั้งแต่ 15 เดือน 9 เวลาเที่ยงคืนเอาไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้น่าจะใส่ไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับโค้ดทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นโค้ดแบบจำนวนจำกัดค่ะ ใครใช้ก่อนก็ได้ก่อนนะคะ ถึงเราเก็บเอาไว้แล้วแต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยโค้ดก็อาจจะหมดได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนเที่ยงคืนใครจะใช้โค้ดไหนก็ให้รีบใช้เลยนะคะ อย่างถัดมาที่ปอคิดว่าน่าสนใจจะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นของ flash sale 1 บาทนะคะ นี่ค่ะ มาที่หน้าแรก แล้วก็กดดูทั้งหมดนะคะ เข้าไปที่รอบเที่ยงคืนพรุ่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีของ 1 บาทขึ้นมาแล้วนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ มีของน่าสนใจเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างผ้าปูโต๊ะอันนี้ก็น่าใช้ค่ะ เหลือ 1 บาทคุ้มมากเลยนะคะ กดหัวใจไว้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปากกาลบคำผิดมาเมโกมะอันนี้ก็น่ารักนะคะ กดหัวใจเก็บไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรากดหัวใจเก็บไว้แบบนี้แล้วตอนเที่ยงคืนเราก็เอาใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็ใช้โค้ดส่งฟรีที่มีอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับโค้ดส่งฟรี 1 โค้ดเนี่ยจะใช้ได้กับร้านค้า 5 ร้านนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโค้ดที่ปอคิดว่าน่าสนใจในวันที่ 15 เดือน 9 ค่ะปอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ